สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวชิรยานขุมคำ อยู่ชั้นป .4/4 อยู่โรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ วันนี้ผมจะมาท่องบทอาขยานบทหลักเรื่อง สุดสาครเข้ากรุงการเวกครับ บัดเดียวดังงังเงง วังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลียวแล ชะแงหาเหือ เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพบ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานเฮอ บิดามารดารักมักเป็นพลเฮอ ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งช่างช่างตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนาลานาเฮอ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแรงแจงคดี รูปโยคีให้วับไปกับตา ขอบคุณครับ